หิวกันหรือยังคะเพื่อนๆ มื้อนี้จะปิ้งไก่สู่กินเด้อจ้า ทำการหมักก่อนเลยนะคะ อันดับแรกใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ผู้ใดถนัดเกลือน้ำตาล อยากใส่หยังใส่นะคะ มื้อนี้เฮาใส่ผงปรุงรสแล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวค่ะ หมักให้เข้ากันนะคะ ใส่สมุนไพรจักหน่อยนะ คั่นๆๆ คนๆๆ แล้วก็พักไว้สัก 10 นาทีค่ะ ก่อนที่จะเอาไปปิ้งนะคะ เพื่อนๆ คิดว่าจะแซ่บบ่ค่ะ แค่เห็นนี่ก็รู้เลยนะคะว่านัว <laughs> หมักได้ที่แล้วค่ะ 10 นาทีผ่านไปนะคะ เอาเข้าหม้อทอดเลยค่ะ มื้อนี้จะใส่แผ่นรองทอดมารองนำนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้น้ำมันเนี่ยยังอยู่นำไก่นะคะ เพื่อที่ไก่จะได้ไม่แห้งเกินไปค่ะ จะได้ตุ๋นในน้ำมันไปในตัวเลยนะคะ นี่เรียบร้อยค่ะ ใส่อุณหภูมิ 180 องศานะคะ เป็นเวลา 23-25 นาทีค่ะ ระหว่างนั้นเฮาก็มาทำการเฮ็ดยำนะคะ วันนี้จะทำยำเต้าหู้แล้วก็เห็ดนะคะ เต้าหู้เห็ดหอม ใส่เห็ดนางรมหลวงลงไปนำนะคะ หั่นเห็ดหั่นเต้าหู้ค่ะ แล้วเอาไปลวกแล้วก็เอามายำค่ะ ว้าว ไก่ของเฮาก็ได้เวลาสุกแล้วค่ะ ดูสิ แต๊แดน โอ้โห เหลืองอุยหุยเลยค่ะทุกคนค่ะ เป็นไปอย่างที่คาดเลยค่ะ มีน้ำมันตุ๋นอยู่ในนี้พร้อมจักหน่อยนะคะ น่ากินสุดๆ ค่ะ หอมมาก หอมสมุนไพรนะคะ เรียบร้อยค่ะ บัดทีนี้มาเฮ็ดยำเห็ดค่ะทุกคนค่ะ เห็ดแล้วก็เต้าหู้เห็ดนะคะ เครื่องปรุงผงชูรส น้ำปลา ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ เมนูนี้จะเข้ากันกับน้ำมะขามเปียกนะคะ ถ้าผู้ใดบ่มีอยากใส่บักนาวก็ได้นะคะ ตามด้วยหอมรวมค่ะ แล้วก็พริกซอยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ จะเติมน้ำตาลด้วยนิดนึงก็ได้นะคะ นี่ค่ะ มันจะหอมๆ นัวๆ นะคะ หอมเห็ดแล้วก็นัวเต้าหู้เห็ดนะคะ เข้ากันดีปานหยังค่ะ คนไปคนมา แล้วก็พร้อมจะเสิร์ฟได้เลยค่ะ เรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วค่ะ ผักสดๆ สวยๆ ที่เก็บมาจากฮั้วจากสวนก็พร้อมแล้วนะคะ ไก่ย่างก็หอมๆ นะคะ ยำเห็ดก็จัดจ้านอร่อยกลมกล่อมนัวค่ะ กินเข้ากันถืกกันปานหยังค่ะ มากินนำกันนะคะทุกคน ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ